สวัสดีจ้า สบายดีไหม
นิดหน่อย
ไม่สบายดี
โอ้ย เดินไปเรื่อยๆ หาส่องเห็ด ไม่น่าจะมี แต่ก็อยากจะมานะคะเพื่อนๆ เดินไปไกลอยู่นะ แต่ว่า หยุดก่อน ตอนนี้เราก็จะไปป่าใหม่กันนะคะ ป่านี้ไม่มีเลย นี่บนเขา มีแต่ภูเขานะคะทางนี้ แต่ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยอ่ะ สงสัยจะเป็นเพราะว่า อากาศหรือว่ามันจะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มาที่ใหม่แล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ภูเขา เขาทำใหม่หมดเลยนะเนี่ย มีแบบว่าปิกนิกด้วยนะคะ มีเก้าองเก้าอี้นะ นี่ ฮะ เห็ดไม่มีเราก็มาถ่ายธรรมชาตินะจ๊ะ แต่อันนี้เป็นต้นเกาลัดนะคะ กำลังออก ตอนนี้เลยตุ๊ดโต มีเก้าองเก้าอี้นั่ง เห็ดก็หายหมดเลยค่ะทีนี้ <laughs> เห็ดก็ไม่มีให้เก็บแล้วจ้า
นี่นะครับฤดูป่า
ทำสวยอยู่ ตรงนี้ทุกที่จะมาเก็บเห็ดอันนี้นะคะ เห็ดอะไรอะเขาเรียกเห็ดอะไรอะ บีคันเลตตีภาษาเขาเรียกอะไรอะ เห็ดอะไรนะเห็ดมันปูอะค่ะ ไม่มีให้เก็บแล้ว เขาทำเป็นสวนปาร์คไปหมดเลย Di qua o no trovare i galletti?
Sì, giù qua.
อืม เจอแต่เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษนะเนี่ยเนะอ๋อโน
Non è buono.
นี่เห็ดพิษ เห็ดกินได้ไม่มีค่ะ โอ้ย เห็ดพิษ
Qua trovasti i galletti.
อืมโอ้ย
E qui non mi hanno pullizzato.
อืมก็ฟัง อืมตัดหญ้าออกมาเลย อันนั้นอะไร ตัดออกหมดเลย ป่านี้ที่เรามาเก็บเห็ดขอนสนด้วยนะพี่ ต่ออีกหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีฝนมีแดด แต่ว่า ก็มีครึ้มครึ้ม เราจะไปตรงที่เราเคยไปเก็บเห็ดขอนสนนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาออกค่ะ เราแค่ มาถ่ายธรรมชาติให้ดู สวยงาม ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป่าเขาธรรมชาติ เมืองนาโปลี ดีกว่าเอาเนาะ
Mm.
กว่าเอาเนาะ สิ
Eh.
ไปข้างใน เรียนนี่ ตรงนี้ค่ะที่เป็น ป่า ที่เรามาเก็บเห็ดขอนสน ที่ อันนี้ ป่า Di qua moglie Cosimo trovare un'altra funghi si chiama เห็ดเผาะ Però non mangia. ป่าล้วนๆน้ำก็เยอะ หนามเยอะจังเลย หนามต้นนี้ค่ะลูก ผลไม้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะคะเห็ดขอนสน เพราะว่า ยังไม่ถึงเดือนมันเดือน เดือนหน้าค่ะตุลาคม October เรามาสำรวจ เรามาสำรวจเฉยๆเดินเล่น ไม่มีอะไรทำ ป่าล้อมรอบป่าทั้งนั้นเลย ทางก็ชันนะ อุ๊ย ไป ขอโทษนะจ๊ะที่ภาพมันสั่นๆ เห็ดแบบว่าเห็ดพิษยังไม่เห็นสักกระดอก เจอดอกเดียวตรงนั้นนะคะ แล้วคงก็ไม่เจออีกเลย นะ เห็นไหม ดอกไม้ทั้งนั้นเลย มีแต่ดอกไม้ ก็ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ อะไรอ่ะ ทำไร ทำไรจ๊ะ คุณสามีพามาเทินแกก็ไม่อยากมาหรอกเพราะมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ เจอกันใหม่นะคะ มีแต่เกาลัดนะคะหล่นลมมันแรงเนี่ยเกาลัดกำลังเริ่ม เริ่มออกเกาลัดค่ะเกาลัด กระสั้นเนี่ย เกาลัดทั้งนั้นเลยหล่นเต็มเลย ลมมันแรง ไปค่ะ เกาลัด เกาลัด หล่น ลมมันแรง ร่วงเต็มเลย เดี๋ยวตรงนี้ เกาลัด ลูกเกาลัด เกาลัดล้วนๆเกาลัด นี่คือป่าเกาลัดเลยนะคะ เกาลัด เกาลัดเกาลัด ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงหน้ามันเก็บ โอ้ลม ลมเย็น โอ้หนูพาไปดูเกาลัด ไม่มีอะไรมากค่ะ เกาลัดที่มันหล่นเนี่ย เต็มเลย ลูกใหญ่มาก เกาลัด เกาลัดทั้งนั้นเลยหล่น เพราะว่าลมมันแรง ลมมันแรง เกาลัดทั้งนั้นเลย เกาลัด หล่นเพียบ สีเขียวๆนั่นคือเกาลัดนะคะ เกาลัดล้วนๆ เกาลัด โอเค เกาลัด เกาลัดน้องคะเนี่ย ลูกเกาลัด
Gira.
โอเค
Gira.
โน ตัวอะไร สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่มีเห็ดค่ะ
ไม่มีไม่มี
<laughs> เราก็กำลังจะกลับนะคะ นี่คือ ธรรมชาติ สวัสดีค่ะทุกคนสิ
กลับบ้านกลับบ้าน
สวัสดีครับ
อาจริตสวัสดีครับ
<laughs> โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สตูบูน
บ๊ายบายตัว
บายบายสตูบูน
สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย นู่น
นู น
นี่คือบนเขา ตรงนั้นที่เรา เดินออกมานะคะ ด้านนู้น ด้านนู้นที่เราเดินไปแล้วก็เดินลงมา จะกลับบ้านค่ะ ชาสวยงาม ตรงนี้มองไม่เห็น หล่นไป นู่นคือทางที่เรามานะ บายบายจ้า เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ